นี้เป็น ทองคำมูลค่า นับไม่ถูกเลยนะคะ 357,106,300 นะคะ มีน้ำหนัก 220.3 กิโลกรัม นี้เป็น ทองคำ ก้อนใหญ่นะคะ ที่เขาผลิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วเอามาตั้งโชว์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ทองคำไต้หวันนี่ ดูกันให้ชัดๆนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมูน้ำหนัก 220 กิโลกรัม จุดสาม 220.3 มารอบนี้ดูเหมือนเขาจะอนุญาต ให้จับได้นะคะ ว้าย <laughs> ตื่นเต้น อันนี้เป็นทองคำแท่ง ขนาดใหญ่นะคะ ไหนลองเอามือเข้าไปจับดูสิคะ จับเผื่อให้ทุกๆคนนะคะ ดูกันชัดๆ